ข้าพเจ้านางสาวมีนางามรูป จะขอโอกาสอาราธนาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ของทั้ง 16 ชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดกระทั่งถึงภูเขาเหล่ากา ภูมิสถานวัดวาอารามที่อยู่ของข้าพเจ้านี้ ล้วนแต่คนดีคนวิเศษ จงมาประจำ มาปกปักรักษายังโพยภัยอันตรายใดๆ ทั้งหลาย ของทั้งภายในและภายนอกขอบขันธสันดานแห่งข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าคิดจะทำกิจสิ่งใดๆ ขออย่าได้ขัดข้องในพระทัย ช่วยให้ได้สมหวังสมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการตลอดเวลาเทอญ Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittānubhāvo, sadā rakkhatūti pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม Dhammassavanakālo ayambhadantā. ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม Dhammassavanakālo ayambhadantā. ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม